โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมไม่น่ากูงามคือดังพระแมนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงาม
นี้เริ่มการสอนแล้วครับ เต็งหนึ่งเรื่องสีกำปั่นเรื่องแรงเงา ลายกระหนกครับ แต่พื้นฐานนี่เขาต้องไปฝึก ผมก็เลยให้รอยปะไปเพื่อให้ได้ลูกทรงเพื่อจะได้รีบแรงเงากัน มีเวลาชั่วโมงเดียว โอเคครับ เอากระปั่นมาไหม เอาโต้มาไหม เอาเทขาดเต็งหนึ่งมาไหมครับ โอเคครับมาสอนกันแล้วครับอ่าทำงานทำงานเอาเร็ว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 
แต่ผมทาสี ไม่ผมผมใส่สีผิด
โอเคครับ
ผมเสียบได้ไหม ไม่ได้
คอยแห้งแล้วใส่สีทับทีเดียวเอาแล้ว ใครจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ มีงานฉีดโมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวดูงานกันงานแรงเงาเด็กๆงานลายกระหนก งานลงสีไหนดู ไหนไหนไหนเอาสีเหลืองใช่ไหม อ่ะลองลงสีนี้ไปก่อนเดี๋ยวพอลงเสร็จก็แห้งพอดีล่ะ จะลงทับอ่ะต้องคอยสี แห้งสนิทก่อนโอเคไหมถึงจะลงทับได้ทุกสีเลย เออ จำไว้ด้วยนะเด็กอ่ะลงลงสียังออโต้ลงสียังอ่ะเร็วรีบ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  โอเคครับผมรีบอ่านกันแล้วเดี๋ยวมาดูงานเขากันอีก กำปัน กูปิดไฟกัน กำปันดู อันเนี้ย หางไหลมันก็คือวัตถุหนึ่งใช่ไหม แต่มันจะไม่มีปิดตูดตรงนี้เราต้องคำนึงเอาเองอันนี้คือหางไหลอันนี้คือแข้งสิงใช่ไหม อ่ะดูเวลาแรงเงาแสงเข้าตรงนี้ใช่ไหมฝั่งนี้ใช่ไหม
มันเน่ามาตั้งนานแล้ว
เราก็ลงรวม ลงรวมน้ำหนักเบาลงรวมน้ำหนักเบาให้หมดเว้นตรงกลางไว้ให้ขาวโอเคไหมมันได้นูนขึ้นมาเหมือนที่เราแรงเงาตอนแรกเว้นตรงกลางให้ขาวมันได้นูนขึ้นมาอ่าลงน้ำหนักรวมเสร็จแล้วเป็นไง ตรงขอบนี่มันไม่โดนแสงใช่ไหมแสงเข้าตรงนี้ มันต้องมันต้องลึกเอ้ยมันต้องลึกมันต้องดำใช่ไหม เราก็ดำจุดที่ใกล้ใกล้เส้นที่สุด
วงจันทร์
อ่าจุดที่ใกล้เส้นที่สุด นะ เป็นไงแค่ดำฝั่งเดียวฝั่งนี้มันโดนแสงฝั่งนี้มันโดนแสงไม่ต้องทำโอเคไหมลงน้ำหนักรวมแล้วก็ลงน้ำหนักลึกที่สุดแค่ฝั่งเดียวโอเคไหม
มันใช่สีเหลือง
อ่าแข้งสิงดูแข้งสิงเป็นอย่างนี้ไหมลงรวมขอบขอบตรงกลางปล่อยขาว ขอบขอบตรงนี้มันโดนแสงปล่อยมันแค่นี้เรามาทำฝั่งนี้ลงรวมลงรวมลงรวม
โอเค
แล้วเราก็ลงขอบขอบให้เข้มเพราะมันไม่โดนแสงใช่ไหม เออแต่ตรงไหนที่มันโดนแสงฝั่งเนี้ยปล่อยขาวเลยโอเคไหม
ก็คือ
ปล่อยปล่อยน้ำหนักเดียวเลยน้ำหนักรวมอย่างเดียวโอเคไหม
ผม
ถ้าเกิดเราไปมัวทำเส้นขั้นบันไดอ่ะแบ่งน้ำหนักอ่ะมันจะนานใช่ไหมเราลงรวมทีเดียวแล้วเราก็ใส่ขอบ
เสร็จแล้ว
ดำทีหลังตรงนี้ แต่เส้นตรงนี้ให้โค้งกระปั่นดูเส้นตรงนี้ให้โค้งๆมันจะสวยเนี่ย
ครูครับเสร็จแล้ว
อ่ะทำให้มีสุขเดี๋ยวครูจะดูครูจะช่วยปรับ นะครับ อ่ะตีมือ นี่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 งั้นก็ทำวงจรสีใส่ตามสีเลขสามอย่าเพิ่งไปใส่โอเคไหมอย่าครูอธิบาย
เป็นครูครับถ้ามันมีเนี้ยมันมีข้างทำยังไง
ครับ อะไรครับ
ถ้าเนี้ยมันข้างทำยังไง
ตรงนี้
ถ้ามันค่อน
ตรงตรงนี้ตรงนี้อย่าเพิ่งทำอ่ะตรงนี้อย่าเพิ่งทำทำทำข้างในอย่างเดียวโอเคไหมทำทีละวัตถุจำว่า วัตถุหนึ่งแรงเงาทีละวัตถุเหมือนกับช่องหนึ่งแรงเงาวัตถุหนึ่ง โอเคไหมเหมือนกับปั้น
สี
ปั้นก็เนี่ยจะต่อยอดกับงานปั้นด้วยวัตถุหนึ่งก็ปั้นวัตถุหนึ่ง
วันหนึ่งก็
วัตถุหนึ่งก็คือช่องหนึ่งแรงเงาวัตถุหนึ่งโอเคไหม เออจำไว้แค่นี้วัตถุหนึ่งคือวัตถุหนึ่งแรงเงาวัตถุหนึ่งปั้นวัตถุหนึ่งจำไว้แค่นี้ลงสีวัตถุหนึ่งอย่าครั้งหน้าเป็นเรื่องสีอย่าเพิ่งไปปั้น ครั้งหน้าเราเป็นเรื่องปั้นนะเต็งหนึ่ง โอเค
เดี๋ยวสีเทียนก่อน
ไม่เอาสีเทียนสีเทียนมันยุ่งยากสีน้ำเหรอครับสีทุกสีมันโคกันได้หมดครับ
งั้นสีสีช็อกสีช็อก
อ่ะสีอะไรอ่ะสีอะไร
สีม่วง
โอเคอ่ะสีม่วงใส่ไป
สีช็อก
กูก็หน้าหมูเป็นสีสกนะ
เฮ้ยอ๋อสีขั้นที่สอง
สีช็อกเรียนไปแล้ว
โอเค ตรงนี้
สีไม้ด้วย
ก็ต้องเป็นสีแดงกับสีน้ำเงินโอเคไหม
ครูครั้งหน้า
โอเคครับ
ครั้งหน้าก็คือเรื่องสี
มีครับด้วยก็ดีนะ
ครั้งหน้าก็คือเรื่องสี งั้น
ให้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 ตรงนี้แหลมแหลมตรงนี้แหลมแหลมไง
งั้นสี
นี่ตรงนี้แหลมแหลมตรงนี้แหลมแหลมจะสวยโอเคไหม
งั้นงั้นหนูขอสีไม้กับ งั้นหนู
เอาไม่เป็นไรทำไปอย่าครูช่วยนะตรงยอดเนี่ยแม้มันมันเนี่ยปลายแหลมมันจะพุ่งเข้าหาเนี่ยยอดสุดโอเคไหมกระปั่น โอเค
กูไม่รู้หรอกสี
ไอ้แรงเงาไปอย่ามันจะนูนขึ้นมา โอเค ไม่มีน้ำหนักรวมเลยไม่มีน้ำหนักรวมเลยนี่
รวมไปแล้วอ่ะ
เออโอเคอย่าครูช่วยเราน้ำหนักรวมน้อยไป น้ำหนักรวมให้เยอะหน่อยกระปั่นน้ำหนักรวมให้เยอะหน่อย
ใครครู
ออโต้กระปั่นกับออโต้น้ำหนักรวมให้เยอะหน่อยเออน้ำหนักรวมให้เยอะ
อู้สวย
หมุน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 ดีกว่าหมุนหมุนเออหมุนหมุนเบาๆหมุนหมุนเบาๆให้มันนุ่มๆเอาหมุนหมุนเบาๆให้มันนุ่มๆอ่าอ่าทำให้มีความสุขเดี๋ยวครูบอก
นี่หนึ่งครู
อ่ะ น้ำหนักรวมให้เยอะๆนะ เด็กๆ เนี่ยผมหยุดพักกันนะเดี๋ยวเมมจะเต็ม เนี่ยทำงานกันแล้ว โอเคครึ่งชั่วโมงก็ได้ขนาดนี้ถือว่าดีครับผมพยายาม save เวลา <laughs> ให้คุณพ่อคุณพ่อครับพยายามจะ save เวลาพยายามถ้าเกิดดูให้เด็กรีบหน่อยขอโทษทีครับ ไม่เครียดนะถ้าเกิดครูบอกให้รีบอะไรเงี้ยครูขอโทษนะถ้าเกิดรีบบีบเรามากไป อ่าดูไปดูไปเดี๋ยว ลงเสร็จเรียกครูนะ
หนูต้องมาเก็บ
เอาผมหยุดก่อนนะ
ครูครับอันนี้สีเหลือง
อะไรครับ เออสีเหลืองครับก็สีขั้นที่หนึ่งเหลืออะไรครับ สีขั้นที่หนึ่งสีขั้นที่หนึ่งได้มาจากอะไร
เราประกาศการซื้อเอา
สีขั้นที่หนึ่งได้มา
ไม่มีอะไรผสมกันได้ใช่ไหม สีขั้นที่สองได้มาจากอะไร
เอาแล้วผสมอะไรถึงจะกลาย
การผสม
ของสีขั้นที่อะไร
เป็นสี หนึ่ง
โอเคตีมือ สีขั้นที่หนึ่งได้มาจากไงมีอะไรผสมกันได้ไหมสีขั้นที่หนึ่ง
ไม่ได้
อ่ะตีมือ
สีขั้นที่สาม
หยุดแล้วหยุดแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้อง spoil ไม่ต้อง
โอเคสีขั้นที่สามทำของตัวเองให้เสร็จออโต้ทำของตัวเองให้เสร็จเร็ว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 ทำของตัวเองให้เสร็จ เดี๋ยวครูปล่อยวิ่งหนีกลับบ้านเลย การสอนแล้วฮะแต่จะเหลือเต็งหนึ่งคนเดียว ลงรวมไปให้หมดเดี๋ยวเรามาลงน้ำหนักลึกทีหลัง อ่าลงเลยเราลงรวมไปให้หมดเว้นตรงกลางให้ขาว เอ๊ะมันมันเริ่มเป็นก้อนแล้วใช่ไหมพอมันมีสีขาวมันเริ่มเป็นก้อนแล้ว
ระบาย
เออมันเริ่มเป็นวัตถุแล้ว อ่า ลงไปให้หมด เออสีหมดเอาสีบางๆสีบางๆรีดรีดหน่อยรีดรีดหน่อย
อ๋อเพื่อกันตาย
เออรีดหน่อยเอออ่ะ ลงรวมไปให้หมด เดี๋ยวครูจะลงน้ำหนักให้ดูนะ อ่ะ อ่ะมานี่อยากให้แสงเข้าตรงไหนกำปะไอ้เต็งหนึ่งอ่ะตรงนี้ลูกศรนะแสง แสงมาคู่กันมาเอาสีแดงเข้ม เพราะเป็นมันเหมือนกับแรงเงาจุดที่ลึกที่สุดใช่ไหม อยู่ฝั่งที่ลึกที่สุดอย่างนิ้วอยู่หน่อยหนึ่ง
อ่อนจัง
นะเริ่มเป็นวัตถุยัง เออ แล้วก็เชื่อมกันหน่อยเนี่ย เป็นไง อ่าใส่ใส่ไปทีละนิดเออใส่แค่นี้พอเดี๋ยวครูรูปให้ อ่ะเนี่ยอ่ะลองใส่ดู ใส่เป็นวัตถุดูอ่ะ แต่ไม่ได้ตั้งใจเนี่ยใส่ใส่ไปจิ้ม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 ไปเป็นก้อนเนื้อ
เลือดเลย
เออใส่ไปฝั่งเดียวดูที่เป็นวัตถุยัง สีหมดก็จุ่ม อาจจะจบละ เออรีดหน่อย โอ้โหเยอะเหลือเกินไม่เป็นไรมันใช้ไปปลายดิ ถ้าเกิดน้ำเยอะ เนี่ยเราไม่มีผ้าเราดูดสีไม่ได้เนี่ย ถ้าเกิดมีผ้าเราจะดูดสี
เดี๋ยววิ่งไปเอาให้นะ
อย่างเงี้ย เอ้ยไม่เป็นไรใช้ปลายปลายควบคุมมือโอเคไหม อ่ะทำไปเดี๋ยวครูแก้ให้อย่าใช้สีเยอะใช้ไปปลายเราไม่มีผ้าดูดสี เอาไปปลายไปปลายเอาใส่ไปให้หมด ขอบขอบไปให้หมดเออ เห็นไหมมันคือจุดที่ลึกที่สุดเหมือนตอนเราแรงเงาเลยใช่ไหมเออเรียนรู้แบบง่ายเดี๋ยวกลับไปทำบ้านนะลงรวมไปให้หมดแล้วใส่น้ำหนักลึกทีหลัง เอาผ้ามาแล้วนี่เห็นไหมน้องนี่อืเอาผ้ามาให้ดูนี่ถ้าเกิดน้ำเยอะดูนี่เต็งหนึ่ง น้ำเยอะเออซับเนี่ยนะดูนี่ น้ำเยอะใช่ไหมซับอย่างนี้เห็นไหมเอ้ยแป๊บหนึ่งนี่ฮะ มันก็จะแห้งมันดูดสีฮะมันก็ทำให้เราลงได้ง่ายขึ้นเอ๊ะ ง่ายขึ้นไหม อ่ะให้พี่เต็งหนึ่งหน่อยพี่เต็งหนึ่งซับหน่อย ถ้าเกิดน้ำเยอะซับก่อนจุ่มแล้วก็ซับเออซับซับเยอะๆเลยก็ได้เอออย่ามันจะเลอะแบบครั้งแรกอ่ะไปลง ลงขอบไปให้หมดเออทำให้สบายใจจะเสร็จแล้ว เอ๊ะแรงเงาง่ายไหม ลงน้ำหนักบางที่สุดเราเว้นขาวมันจะนูนแล้วก็ลงน้ำหนักเหมือนเหมือนแรงเงาไหม เออกลับไปบ้านนะ เออช่องหนึ่งลงทีละช่องช่องหนึ่งก็ถือวัตถุหนึ่งลงทีละช่อง เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเด็กๆเนี่ยอย่างหัวโขนใช่ไหม เด็กๆเด็กหนึ่งดู อันเนี้ยแกนหนึ่งก็คือช่องหนึ่งไอ้วงรีนี่ก็คือช่องหนึ่ง ไอ้ฐานนี่ก็คือช่องหนึ่งก็ก็ลงแรงเงาทีละช่องใช่ไหมเออก็เหมือนกันทุกวัตถุลงแรงเงาเหมือนกันหมดเลยนะเป็นไงเป็นวัตถุไหม <coughs> โอเค
ตอนนี้ไม่มีผู้กัน
อันนี้น้ำหนักน้ำหนักไม่ถึงไม่ไม่เท่ากับเขาตรงนั้นอะไรเออแค่นี้ก็นูนละเออ อ่าได้มือละอ่ะ โอเคครูปลื้มใจได้น้ำหนักละ ช่องหนึ่งคือน้ำหนักหนึ่งเว้นขาวไว้เห็นไหมไม่เว้นขาวเนี่ยเห็นไหมกำปั่นเลยไม่นูนเห็นไหมดูพี่เขาเว้นขาวเนี่ยนูนเลย
โอเค
โอ้โหไม่สวยนี่นี่เหนียวนี่ครูแก้ให้ก่อน
นี่ครูสวย
สวยครับสวยที่สุดครับทำไปมันเราอาจจะไม่มีอารมณ์อาจคนอาจจะเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ตัวพูดกันไงเห็นแล้วมันง่ายกว่าอีก
เป็นไงชอบมือไหม เออทำง่ายไหม
ง่าย
เออคราวนี้อยู่ที่เราว่านะจะให้สวยแค่ไหนเราไปกลับไปเก็บที่บ้านอะไรเงี้ยที่นี่อาจจะอารมณ์ยังไม่ไม่ดี นะ อ่ะครูช่วยแตก อ่ะเขียนชื่อจบงาน ไป เออคุณพ่อขอจบการสอนแล้วครับอ่ะเด็กๆเดี๋ยวขอถ่ายรูปคู่กับงานหน่อยนะ อันนี้ของเต็งหนึ่งครับ
ตาโต้
อ๋อเอ้ยครูครูกดผิดครูกดไอ้นี่เอาใหม่ ตอนนี้ผมกินข้าวอ่ะนะ มีปลากระป๋องอยู่ ใช้ตังค์สิบบาท โอเคครับ เดี๋ยวดีไม่ดีผมอาจจะกลับไปทำงานที่ห้องต่อ ตอนนี้ผมกำลัง จะเจาะ ข้อมูลจะโทรเข้าหาเครื่องบริษัท ซี เอ็ม ซี เลย โทรเข้าบริษัทเลยว่ามันเป็นยังไงใช้ไฟขนาดไหนอะไรไอ้เลเซอร์เนี่ย ครับผม แล้วกินข้าวเลยครับ ข้าวสิบบาท ป้าแถมไข่ชะอมให้สองชิ้น ปลากระป๋องแม่ผม กระป๋องนี้กินได้ถึงสองมื้อไหมนี่ โอเคครับโยเด็กๆน่ารักมากสู้ๆนะต้นกล้าศิลปะน้อย ครูพักแล้ว ไม่รู้ว่าเพิ่มจะมาเรียนไหม กลัวกลับไปเด็กจะมา คอย ถ้าเกิดมาก็โทรมานะครับ จะวิ่งกลับมาสอนที่บิ๊กซีครับ ควรจะโทรนัดล่วงหน้าหนึ่งวันเลย ก็ดีนะโอเคครับกินข้าวกัน กลัวเพิ่มมาเหมือนกันถ้าเกิดกลับไปตอนนี้ โอเคครับ ก็เด็กผู้หญิงเจ้าอะไรนะ ลืมชื่อแล้วเจ้าอันดาก็มาต่อยอดเรื่องลงสีเรื่องปั้นนะ ก็หลักๆเรียนกับครูโน้ตเรียนสามครั้งก็พอละ หลังจากนั้นก็เป็น เรื่องเรื่องหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องเดิมๆแหละแต่มันจะยากขึ้นเท่านั้นเองอย่างกำปั้นอย่างออโต้ที่เรียนไปก็เป็นเรื่องเดิมๆแหละแต่มันจะยากขึ้นเท่านั้นเอง จากลงสีในวัตถุก็เปลี่ยนเป็นลงสีในกระหนกก็ได้ คลิปของการวาดกระหนกไปอะไรเงี้ยก็จะเพิ่มไป มันไม่ใช่เรื่องเดิมหรอกมันก็คล้ายเรื่องเดิมแต่ว่ามันก็จะเพิ่มไปเพิ่มเพิ่มยอดไปนิดเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ โอเคนะครับโอเคครับผมกินข้าวก่อนเดี๋ยวผม จะไปม่วนกับเครื่อง ซี เอ็ม ซี ละ จะสลัดคราบครูออกแล้ว ถ้าเกิดสอนเสร็จก็สลัดคราบครูออกเป็น เป็นอะไร เป็นวิทย์เป็นเป็นเด็กเป็นเด็กวิศวะเด็กเด็กอุตสาหกรรมโรงงาน โอเคครับขอบคุณบิ๊กซีอ่ะเลยให้นั่งทำงานครับให้นั่งต่อเตือน ให้จะเรียนสั่งงานโทรมานะครับเอาไง เห็นเห็นเบอร์หรือเปล่าแสงส่องหรือเปล่า
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมไม่นากูงามคือดังพระแมนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงาม